สวัสดีครับทุกท่านมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในเกมของท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับ อาจารย์นกกระจิบเป็นสีขาวครับคู่ต่อสู้ทางเพลย์โอเคเป็นสีแดง โดยสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เป็นเม็ดของคู่ต่อสู้สู้กับเบี้ยของอาจารย์นกกระจิบนะครับ ส่วนทางหมาก อาจารย์นกกระจิบมีตำแหน่งการยืนม้าตั้งแท่นนะครับ แล้วก็มีเบี้ยสูงทางด้านปีกขวาจะดีกว่าคู่ต่อสู้เล็กน้อยนะครับ เราจะมารับชมเกมนี้นะครับว่าอาจารย์นกกระจิบจะมีแนวทางในการบุกโจมตีคู่ต่อสู้อย่างไร จังหวะนี้เป็นหมากคู่ต่อสู้เดินก่อนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกถอยเม็ด มาที่จอ7ครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ นำเรือมากดขุน ฝ่ายคู่ต่อสู้ลำเลียงม้าขึ้นคอ6อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่งอ2คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปจะไปจับกินเบี้ยริมนะครับ อาจารย์นกกระจิบเลือกถอยม้าไปผูก ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่กอ7จะนำม้าลงมาที่คอ8นะครับแล้วก็ขึ้นไปที่ขอไข่6อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่คอ1คู่ต่อสู้ถอยม้ามาคอ8จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบรู้ว่าคู่ต่อสู้จะนำม้าขึ้นนะครับ จึงใช้เรือ กดไว้ครับไม่ให้คู่ต่อสู้เดินได้สะดวก ฝ่ายคู่ต่อสู้ขยับขุนมาผูกเรือ อาจารย์นกกระจิบมาเกาะเม็ดไว้ครับ คู่ต่อสู้ขยับมาใหม่ครับ อาจารย์นกกระจิบยืดเรือไปจับกินเบี้ยริม คู่ต่อสู้ขยับขุนมาใหม่ครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ ท่านนำม้ามาเล่นนะครับผม โจมตีโคนคู่ต่อสู้ โดยยอมทิ้งเบี้ยริมเลยนะครับ ท่านต้องการจะส่งม้านะครับถอยมาที่จอ3แล้วก็บุกมาที่งอ5ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนกินเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบ ดึงม้าถอยไปที่จอ3ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นต้องการจะแลกเรือนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยครับถ้าหากแลกเรือโอกาสเสมอจะสูงนะครับ อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยริม ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยคนกลับมา อาจารย์นกกระจิบกดขุนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปผูกเม็ด จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกที่จะยืนโคนนะครับแลกกับเบี้ย ต้องการที่จะนำเบี้ยเข้าไปกินแล้วเข็นเบี้ยเข้าไปบุกนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้จึงนำเรือมาที่ชอช้าง8ออกคลองนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่เห็นแก่กินโคนครับผม อาจารย์นกกระจิบเลือกหงายเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือไปจับกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาผูก จังหวะนี้คู่ต่อสู้ตัดสินใจหลบโคนนะครับ บุกขึ้นไปขอไข่สี่ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายนะครับมาที่ชอช้าง7ฝ่ายคู่ต่อสู้เข็นเบี้ยริมขึ้นไปจะไปหงาย จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบถอยขุนลงไปงอหนึ่งครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ทำแต้มโคนเข่าลอยนะครับผม เพราะถ้าอาจารย์นกกระจิบกินโคนม้าของอาจารย์นกกระจิบจะถูกกินตอกนะครับ อาจารย์นกกระจิบจึงนำขุนนะครับมาผูกม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลกโคน อาจารย์นกกระจิบกินตอก ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือลงไปชอช้างหนึ่ง อาจารย์นกกระจิบขยับขุนมาจอสอง คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ขอไข่หนึ่ง อาจารย์นกกระจิบนำเรือกดกินเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาผูก อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาโจมตี กดดันเบี้ยตัวนี้ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องยอมทิ้งเบี้ยนะครับจึงเข็นเบี้ยขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำ คู่ต่อสู้นำเม็ดเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบใช้ม้ากินเม็ด คู่ต่อสู้กินแลก อาจารย์นกกระจิบกินรุกครับ คู่ต่อสู้เลือกหลบขุนมาที่งอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปเกาะกินเบี้ยครับ คู่ต่อสู้ใช้เรือผูก อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ มองเห็นว่า เบี้ยจะเสียฟรีเหลือแค่เบี้ยริมนะครับซึ่งจะเป็นรองเบี้ย3ตัวฝ่ายคู่ต่อสู้จึงตัดสินใจยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบหมากขาวเป็นฝ่ายชนะคู่ต่อสู้ไปได้ สวัสดีครับมารับชมช็อตเด็ดสุดยอดเซียนกันอีกนะครับโดยท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นหมากขาวนะครับพบกับผู้เล่นทางเพลย์โอเคหมากแดง สถานการณ์หมากตอนนี้นะครับ อาจารย์นกกระจิบมี2เบี้ยนะครับผม สู้กับเม็ดของคู่ต่อสู้ ซึ่งคู่ต่อสู้ต้องการที่จะทำทางเม็ดโพรงกระรอกนะครับ เราจะมาศึกษากันว่าเมื่อท่านอาจารย์นกกระจิบเจอ ตำแหน่งหมากในลักษณะนี้ เป็น2เบี้ยสู้กับเม็ด อาจารย์นกกระจิบจะมีวิธีในการต่อสู้อย่างไรนะครับผม จังหวะนี้เป็นตาของคู่ต่อสู้เดินก่อนนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ปูเบี้ย จ่อ5ครับผม เพื่อคุมบ่อที่งอ4จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินเบี้ยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ นำเม็ดลงบ่อ อาจารย์นกกระจิบกินเบี้ยรุก คู่ต่อสู้ถอยขุนลงมาที่ชอชิง8อาจารย์นกกระจิบนำม้าขึ้นมาชอชิง3เป็นม้ามังกรสลับขวา คู่ต่อสู้นำเรือจอมางอ8อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุนครับ คู่ต่อสู้ถอยม้าลงมาขอไข่7จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบ บุกโจมตีคู่ต่อสู้ด้วยการกินแลกเบี้ย ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้เบี้ยขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบเส้นโคนแลกกับเม็ด มาดูว่าอาจารย์นกกระจิบมีแผนอะไรนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้กินโคน อาจารย์นกกระจิบนำม้ากินเบี้ย โจมตีโคนของคู่ต่อสู้ครับ จะเห็นว่าเรือของอาจารย์นกกระจิบกดขุนอยู่นะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปผูกโคน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาจับกินเม็ด คู่ต่อสู้หลบขุนจากตากดครับ อาจารย์นกกระจิบกินเม็ดครับ คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ชอช้าง6ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามาที่ชอชิง7จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยงอ3ขึ้นมางอ4ครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกกินแลกเบี้ยที่ขอ5อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกอเข้ามากิน คู่ต่อสู้นำเรือออกคลองไปใช้งานที่กอ1ครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้าจอนะครับบุกขึ้นมาโจมตีโคน คู่ต่อสู้เลือกนำขุนนะครับขึ้นไปผูก อาจารย์นกกระจิบบุกคู่ต่อสู้ด้วยการใช้ม้ากินโคนครับ คู่ต่อสู้ใช้ขุนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่งองูเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยบุกขึ้นมา เบี้ยของอาจารย์นกกระจิบ เป็นเบี้ยที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้าขึ้นไปชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือที่ชอสี่มากดขุนครับ จะหงายเบี้ยครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้เลือกนำโคนนะครับขึ้นไปแลกกับเบี้ยคู่ อาจารย์นกกระจิบ ตัดสินใจนำเรือออกคลองครับชอชิงสี่ คู่ต่อสู้นำเรือมากดขุน อาจารย์นกกระจิบขยับขุนไปไล่เรือ ฝ่ายคู่ต่อสู้นำเรือหลบมาที่งอหนึ่ง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินโคนครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ม้ากินแลกกับเบี้ย ต้องการจะโต้ตอบอาจารย์นกกระจิบนะครับ และต้องการละลายตัวหมาก อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยเข้ามากิน คู่ต่อสู้ใช้ขุนกินเบี้ยหงาย สถานการณ์ตอนนี้เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับเป็นโคนบวก2เบี้ยคว่ำนะครับได้เปรียบถึงชนะนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้ขุนกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไป จะแลกเรือคนละลำนะครับอาจารย์นกกระจิบไม่แลกด้วยครับถอยม้ามารุกผูกเรือด้วยครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ เลือกหลบขุนมาที่คอห้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือมารุก ได้กินเรือนะครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่งอห้า อาจารย์นกกระจิบกินเรือที่คอแปด ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปในจังหวะนี้ครับผม หวังว่าช็อตเด็ดสุดยอดเซียนในคลิปนี้จะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับหากชื่นชอบช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบเป็นอย่างสูงที่ท่านได้มอบบันทึกเกมให้กับครูพงษ์มาอธิบายเป็นความรู้ให้กับพี่น้องทุกท่านได้มารับชมและศึกษากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ